บริเวณด้านนี้เป็นจุดขึ้นรถ ข้างหลังก็จะเป็นคิวรถ อันนี้จะเป็นรถของเรา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
中文的吗？
อ้าว
有，像这一位
คุย คุย
都会中。
你好早上好แล้วก็ขึ้นมา
小心台阶，注意安全。
นั่งรถ ปึ๊บ แล้วก็มี คนเตรียมขึ้นรถเพียบเลยฮะตอนนี้ รถคันนี้จะเป็นรถไปหยุนไถซาน ก็ จะอยู่ตรง ใกล้ๆกับโซน ที่เราพัก ถึงแล้ว ตรงนี้จะเป็นจุดขึ้นกระเช้านะครับ
给那个走吧，先走吧。
เราจะไปขึ้นกระเช้ากัน
哇，来，
这个地方叫什么？
fenghuangling，
fenghuangling
对，fenghuangling，
凤凰ก็คือนกฟีนิกซ์
对对，
ฟีนิกซ์ถ้าทิ้งตรงเขาฟังรู้เรื่องด้วย <laughs> เฟิ่งหวังนกฟีนิกซ์
对对，就是那个，就是
这个那种鸟 fenghuangling แล้วเราจะ เข้าไปข้างในเพื่อนั่ง สัวเต้าสัวเต้าแปลว่ากระเช้าไฟฟ้า ขึ้นไปข้างบนนู่นทุกคน
你才不用提，自己提。
โอ้ อันนี้อยู่อีจุดนี้จะเป็นจุดที่ เข้ามาข้างในแล้ว จะไป ข้างบนนะครับ ก็จะต้องไปซื้อตั๋วกันก่อน จะขึ้นไปข้างในนะครับ อ๋อมีภาษาอังกฤษอยู่นะทุกคน โอเคอยู่เผื่อเพื่อนๆได้มา มันไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยวต้องเก็บเสื้อกันฝนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยใช้
วิวมันสวยมากอ่ะ
สวยมาก ตอนนี้เหมือนมา กันไพรเวทสองคนคนอื่นวิ่งไม่ทัน ยิ่งสูงเขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว แต่ตอนนี้ร้อน <laughs> ร้อนมาก โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ตัวเลขครับ นี่ ตัวเลขนี้ 5 6 ใบงวดนี้นะฮะ ไปเพื่อน ไปออกได้แล้ว อากาศเย็น แต่ที่อยู่ในกระเช้าเมื่อกี้ร้อนที่สุด ความรู้สึกครับ
สวยมากสวยมากสวยสวยเหมือน
สวยมาก เขาบอกว่าคนนี้สวยมาก คน อีกอย่างเมื่อ มาอยู่ที่จีนที่เราต้องเตรียมมาก็คือ ร่มเอาร่มแบบพับได้แบบนี้ก็ได้ฮะ แต่ผมไม่ได้เอามาจากไทยผมมาซื้อที่นี่ <laughs> โอ้ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นมานะเนี่ย เราก็ เห็นโอ้ยสวยสวย เดี๋ยวเราจะไปตามเส้นทางนี้นะครับ อีกแล้วเหรอ บุหรี่จานเท่า
เมื่อเราขึ้นมาถึงบนยอดเขาแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการเดินเท้าไปยังปัวหลี่จ้านเต้า แต่ในระหว่างเดินทางครับ สายฝนเริ่มกระหน่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ระหว่างทางเราก็ผ่านสถานที่แห่งหนึ่งก็คือ ตรงนี้จะเป็นอารามครับ เป็นวัดของลัทธิเต๋าว่ากันว่าครั้งในอดีตนะครับ มีเทพเซียนองค์หนึ่ง ชื่อว่าท่านไท่ซ่านเหล่าจุนได้สำเร็จธรรมบนเทือกเขาแห่งนี้นะครับ และเราก็เดินเท้าต่อไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ถึงจุดเริ่มต้นของสะพานกระจก
ฝนตกนะครับ เนี่ย
ฝนตกปอนหลีจ้า
เขาจะให้เราไป ดูบน
ไม่มีใครเหมือน
สะพานกระจก
ใครมันจะบ้า
น่าจะเป็นกรุ๊ปแรกที่มาเดินบนกระจกตอนฝนตกนะ
สะพานกระจกตอนที่
อู้
สวยมาก
ทุกคน วิวภูเขาหิน เขาบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นหินตะกอนที่มี การแปรสภาพนิดนึง เพื่อนๆครับ และตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติหยุนไถซาน จุดที่เรากำลังจะเดินอยู่เนี่ยเรียกว่าปัวหลี่จ้านเต้าเป็นทางเดินกระจกครับ แล้วก็อยู่บนยอดเขาที่ชื่อว่า fenghuangling นะฮะก็เราเห็นความ ลื่นของกระจกไหม
ใครชุ่มชัน
เหมือนเรามาคนละยุคนะฮะ
อันนี้เหมือนพรางตัวมา
อันนี้ พรางตัวมาเนียนมากครับ เนียนกับผนังอย่างรุนแรงเลย โอ้ นี่ มา ตรงนี้มันเป็นชะง่อนแล้วก็เลยไม่ตกเท่าไหร่ ตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ อากาศเริ่มไม่ดีแล้ว เราจะต้องรีบลงกระเช้าไปก่อน ไปจุดอีกจุดหนึ่งของหยุนไถซาน Geopark อ่ะ ขึ้นกระเช้ากลับกัน
ตอนนี้เราลงมาแล้วนะครับ ด้านบนสวยมากเลย แต่ว่าตอนอยู่ด้านบนมองลงมาข้างล่าง ไม่เห็นอะไรเลยครับ แล้วเราก็พาเพื่อนๆนะครับ มาจุดที่ 2 ก็คือหุบเขาหินแดงหรือว่าหงสือเฉีย ซึ่งที่นี่เป็นไฮไลท์ของอุทยานธรณีหยุนไถซานที่เที่ยวระดับโลกอูเอเลยนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราเห็นสะพานข้ามน้ำนะฮะอยู่ด้านล่าง ฝั่งนี้มีน้ำแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งนู้นอ่ะไม่เห็นน้ำเลยมันมีปริศนาอย่างหนึ่งนะที่เป็นลักษณะพิเศษของที่นี่ตรงนี้นะฮะหงสือ นะทำไมมันถึงไม่มีน้ำเพราะว่าน้ำมันน่าจะมุดลงรูไป แล้วมันก็ไปไหลอยู่ข้างล่างชั้นหินจริงหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่เคยมาเพราะเพิ่งเคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราลงไป ดูกันข้างล่างกันนะครับ เร็ว คณะพวกเราหาย <laughs> ตรงนี้เป็นการประยุกต์นะครับนำหินที่มันแตกหักแล้วก็เอามาทำเป็นกำแพงธรรมชาติเพื่อป้องกันการถล่ม เป็นการทำให้ธรรมชาติกลมกลืน เขาจะมีลำโพงประชาสัมพันธ์ตลอดเวลานะครับ เผื่อมีเหตุมีอะไรก็สามารถ เรียกได้ ก็จะมีเป็นตามจุดต่างๆ你以为我是哪个国家？
我以为中国南方的一边南方城市
啊，
有的话，我们南方城市，我们的一些话也听不懂。 <laughs>
啊，
看看你们和我们长得差不多，我还以为你们是南方人。
<laughs>
还有
才几岁啦？
你几岁了？
你几岁？5岁啦。你叫什么名字呢？悠悠。ทุกคนเดินลงมาแบบ
刚刚说。
อย่างร้อนอ่ะฝนตกนะแต่อากาศ ร้อนที่สุดเลย
把票到外里。
云台山 Geopark วันนี้ผมมาแล้วครับมาที่นี่มาดูกับตาตัวเองเลยระดับ 5A โอ้โหสวยมากๆเลยเดินมาไม่เหนื่อยนะแต่ตอนเนี้ยฝนเริ่มตกแล้วเราจะข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามตรงนี้จะเป็นสะพานธรรมชาติเราไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อลัดเลาะไปตามสันเขาครับสันเขาลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นแคนยอน จะสวยสดงดงามยังไงเดี๋ยวข้ามไปด้วยกันครับไป จุดนี้นะเขาบอกว่าหน้าอันนี้คือเมี่ยงเนี่ยแปลว่าใบหน้านะครับแล้วก็ตาฝอคือพระพุทธรูปนะครับก็จะแหงนมองไปข้างบน บริเวณด้านบนตรงนี้ก็เหมือนหน้ากับพระพุทธรูปนะฮะเหมือนไหมทุกคนทุกคนว่าเหมือนไหม เหมือนเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานธรรมชาติซึ่งคนจอดถ่ายรูปเยอะมากก็ยังไม่ได้ข้าม ก็คือเป็นช่องแคบที่น้ำผ่านแล้วก็เป็นหน้าผาสูงขึ้นไปถึงข้างบนนี่เราไต่ลงมาจากข้างบนแล้วนะไม่เหนื่อยเลยแต่เดี๋ยวจะเหนื่อยตอนขาขึ้นนี่แหละ ฝน ตกหนักแล้ว เสื้อกันฝนต้องมา เก็บร่มเลยฮะ <laughs> ฝนตก แต่มันก็จะมีชะง่อนหน้าผาที่ บังเราเป็นช่วงเป็นช่วง และตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่สามารถ ลงไปได้ตรงนี้ลงไปได้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ใน จุดที่เขา ให้ลง เพราะตรงนี้น้ำมันจะตื้นก็สามารถลงไปถ่ายรูปอะไรได้
ไกลเกินอ่ะคุณน้า
แล้วเราก็จะเห็นน้ำตกอยู่ข้างบน2ที่เลย ตรงนี้1ที่ แล้วก็ตรงข้างบนนู้นนะฮะ อีก1ที่ โอ้โห โอ้โหท้องฟ้า ภูเขาอยู่บนนู่นอ่ะไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนู่น อันนี้พอเรามาถึง บริเวณนี้ถ้าใครไม่อยากปีนขึ้นไปนะครับเขาจะมีอะไรนะพี่
บริการบันไดเลื่อนนะครับคนละ20 หยวนนะครับ
20 หยวน เป็นบันไดเลื่อน ขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ ขึ้นไปอย่างนี้20 หยวน ไฮโซอ่ะมีบันไดเลื่อนให้ขึ้นไปด้วย อู้ เฮ้ย สวยมาก วิวนี้ สวยมาก โอ้เพิ่งรู้ว่าไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ได้รูปเยอะไหม
เยอะค่ะวิดีโอด้วยเยอะ
นี่คนสวยของเรา สวยมาก แต่ต้องรีบไปแล้ว เพราะว่าเขาซื้อตั๋วเชี่ยขอบคุณครับ แล้วก็ขึ้น บันไดเลื่อนแล้ววันนี้เรามีโอกาสเที่ยวแค่2ที่เนาะอยู่ในซานอ่ะมันจะมีที่ที่มันเป็นน้ำตกด้วยก็ถ้าใครมีโอกาสนะฮะมีเวลาทั้งวันก็สามารถไปเที่ยวที่หยุนไถซานที่นี่ได้นะฮะกับหยุนไถซาน地质公园หรือว่าหยุนไถซาน Geopark เป็นการทุ่นเวลาแรงแบบ เป็นการใช้เทคโนโลยีในสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติอยากให้บ้านเรามีแบบนี้บ้างโดยเฉพาะดอยสูงๆอย่างเงี้ย ลดการ รบกวนธรรมชาตินะฮะเพราะว่าบันไดเนี่ยมันเลื่อนแบบเนี้ย ใช้พื้นที่น้อยมากเลย ทำให้เรา ไม่เหนื่อยด้วย ประทับใจด้วย จือเต๋อคุ้มมากเราก็จะเห็นข้างบนครับจะเป็นสันเขื่อน เป็นสันเขื่อนดินขนาดจิ๋วขนาดเล็ก แล้วก็ น่าจะ กักน้ำที่ไหลลงไปยังแคนยอนแต่ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายนะฮะหลังจากที่เราได้ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมานะก็จะต้องเดินขึ้นมาอีกนิดนึงก็ถือได้ว่าเป็นการจัดการอย่างคุ้มค่ามากเลยเพราะว่าทางด้าน Geopark เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของสถานที่ที่เป็นธรรมชาติและมีความโดดเด่นทางธรณีวิทยาและมีเรื่องของวัฒนธรรมชุมชนที่นี่เข้มแข็งครับเมื่อวานเราไปเนี่ยก็จะมีถนนคนเดินนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของที่พักด้วยเป็นการท่องเที่ยวแบบเป็นรูทเส้นทางการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็หยุนไถซานก็ยังมีจุดที่ให้เราเนี่ยไปท่องเที่ยวได้อีกหลากหลายที่เลยนะหนึ่งในนั้นก็คือ2ที่วันนี้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะกรมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวร่วมกับ Season Holiday ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้และให้เรามาเห็นสถานที่ระดับโลกแบบนี้ทางหน้าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามนะครับที่นี่ที่ YouTube อาตี๋พาไปแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะอีกช่องทางหนึ่งแบบเป็นคลิปสั้นๆที่ Didi Story นะใน TikTok นะครับแล้วก็อาตี๋พาไปเช่นเดียวกันใน TikTok นะครับแล้วเราเจอกันใหม่นะครับ